สนับสนุนโดย เอ ไอ เอ Financial Health Check วันนี้คุณตรวจสุขภาพการเงินหรือยัง Exim Bank ไม่ว่าธุรกิจขนาดไหนก็ไปได้ไกลถึงต่างแดน ฮอตต้า ฮอตต้าสิ โล่ง Isuzu D-Max Super Common Rail รุ่นใหม่ของโลก
นาโนเทคโนโลยี
Nanotechnology.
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 นาโนเทคโนโลยี
Nanotechnology.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชีพจรโลกวันนี้ครับเป็นเรื่องที่จิ๋วจิ๋วไม่พอจิ๋วจิ๋วมากมากมากก็บอกว่าถ้าจะพูดถึงเรื่องที่เล็กที่สุดในจักรวาลนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นเรื่องนาโน นาโนเนี่ยถ้าบอกเป็นภาษากรีกแปลว่าแคระเนี่ยมันก็ยังไม่เห็นภาพนะครับถ้าบอกนาโนเนี่ยเท่ากับ หนึ่งส่วนของ พันล้านส่วนคิดวาดภาพออกไหมครับ
อย่างนั้นก็ยัง เล็กขนาดนั้นเนี่ยอาจจะยังนึกภาพไม่ออกนะมาเริ่มที่ไม้บรรทัดดีกว่าค่ะคุณสุริชัยว่าเวลาตอนนี้คนพูดถึงเยอะนะคะนาโนเทคโนโลยีเสื้อนาโนใช่ไหมคะ
ครับ อืม อืมครับ
iPod Nano ทุกอย่างกลายเป็นนาโนแต่ว่าหน่วยนี้เนี่ยมันเล็กขนาดไหนสมมุติว่าเอาไม้บรรทัดมา
อืม อืม
หนึ่งมิลลิเมตรอันนี้ทุกคนรู้จัก
ครับ
แบ่งออกเป็นพันส่วนนั่นเท่ากับหนึ่งไมโครเมตร
ใช่
เราได้ยินคำไมโครชิปใช่ไหมคะเพราะว่ามันเป็นหน่วยไมโครเมตรและถ้าในหนึ่งไมโครเมตร
ครับ อืม
หั่นเข้าไปอีกอีกพันส่วนค่ะ
โอ้โห
นั่นแหละค่ะ
เมื่อว่าวาดภาพไม่ได้เลย
หนึ่งนาโนเมตร
หนึ่งนาโนเมตร
เพราะฉะนั้นคุณเนี่ยสายตาคุณมองไม่เห็นแน่นอน
ครับ
นาโนเทคโนโลยีก็มาจากศัพท์สองคำคำว่าเทคโนโลยีซึ่งเรารู้จักกันดี อีกคำหนึ่งก็คือคำว่านาโนเมตร คำว่านาโนเมตรก็เป็นหน่วยวัดความยาวแค่นั้นเองถ้าเอาหนึ่งเมตรมาหารพันล้านส่วน เราก็จะได้หนึ่งนาโนเมตรนะฮะ ทีนี้ถ้าเปรียบเทียบให้เห็นง่ายๆเนี่ยก็คือโลกของเรา ที่เราเห็นอยู่นะฮะ ถ้าเราเอามาหารด้วยหนึ่งพันล้าน เราจะได้ เท่ากับลูกแก้วเล็กๆลูกหนึ่งที่เราใช้เล่น ตอนเด็กๆนะฮะ ก็คือว่ามันจะมีขนาดเทียบเท่ากับโลกของเรา
เขามีการทำนายกันนะครับว่าภายในแปดปีเนี่ยเรื่องของนาโนเทคโนโลยีจะสามารถผลิตสินค้าสิ่งที่เราต้องใช้ในชีวิตประจำวันเราเนี่ย มีมูลค่าถึงไม่ต่ำกว่าหนึ่งล้านล้านเหรียญ หนึ่งล้านล้านเหรียญ สามสิบห้าล้านล้านบาท แล้วในเมืองไทยก็เริ่มกระแสนี้เริ่มเกิดขึ้นแล้วล่ะครับแต่ว่าเพียงแต่เป็นเพราะว่า คำนี้อาจจะฟังดูแล้วมันไม่ค่อยจะ คุ้นเคยนัก และขณะเดียวกันก็เป็นสิ่งที่ เกิดขึ้นในต่างประเทศมากกว่าในไทยแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณวีนารัตน์ได้ไปสืบเสาะแล้วนะครับว่าเรื่องนี้กำลังเกิดและถ้าเราตามไม่ทันเนี่ยกระแสนาโนผ่านเราไปแล้วก็จะกลายเป็นคนตกรถไฟที่น่าเสียดายอย่างยิ่งครับ
นาโนเทคโนโลยีนะคะหรือว่าที่เขาเรียกกันว่าเป็นเทคโนโลยีจิ๋วมากๆเนี่ยนะคะมันเป็นเรื่องของการจัดเรียงสสารนะคะในระดับนาโนค่ะเพราะฉะนั้นมันก็จะเล็กมากตาเรามองไม่เห็นแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเรียงได้นะคะในระดับนาโนซึ่งก็คืออะตอมหรือว่าโมเลกุลจะสามารถทำให้เปลี่ยนแปลงคุณสมบัติของสิ่งนั้นๆได้ซึ่งก็หมายความว่าเราจะได้ผลิตภัณฑ์หรือว่าวัสดุที่นอกเหนือจากขนาดเล็กลงแล้วเนี่ยคุณสมบัติก็จะดีขึ้นด้วยมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นยกตัวอย่างอย่างเช่นคอมพิวเตอร์ที่เห็นอยู่นะคะ
ครับ
มีไมโครชิปต่อไปเนี่ยอาจจะมีนาโนชิปก็ได้ซึ่งจะเล็กลงมาแต่ว่าสามารถที่จะมีความจุแล้วก็หน่วยความจำเนี่ยมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ
มีนักวิทยาศาสตร์เขาถามง่ายๆเลยนะครับว่าทำไมไม่สามารถเอา encyclopedia ทั้ง แปดสิบเล่มทั้งหมดเนี่ยความรู้ของมนุษย์ทั้งหลายแหล่เนี่ยมีทั้งหมดเนี่ยมาไว้ไอ้ตรง หัวหมุดของเข็มล่ะ
จริงๆแล้วสิ่งที่คุณสุทธิชัยพูดนะคะว่าทำไมเราไม่เอา encyclopedia หลายๆเล่มเอาข้อมูลในนี้เนี่ยมาอยู่บนหัวเข็มหมุดนะคะจริงๆแล้วคนที่พูดนะคะก็หลายคนก็นับแหละค่ะว่าเป็นบิดาแห่งวงการนาโนเทคโนโลยีนะคะนั่นก็คือศาสตราจารย์ริชาร์ดไฟแมนค่ะเป็นนักฟิสิกส์ชาวอเมริกันผู้ที่ได้รับรางวัลโนเบลสาขาฟิสิกส์นะคะเมื่อ สี่สิบสอง ปีที่แล้วแล้วก็เป็นคนที่พูดประโยคเด็ดว่า There's plenty of room at the bottom เป็นการปาฐกถานะคะคือหมายความว่ายังมีห้องว่างเหลืออีกเยอะข้างล่าง
อืม
ข้างล่างที่เขาพูดถึงเนี่ย at the bottom เนี่ยก็หมายถึงว่า ลึกลงไปอีกของทุกๆอย่างที่เราเห็นเนี่ยเล็กๆเนี่ยในระดับนาโนเนี่ยมันยังมีอะไรให้ทำอีกมากแล้วถ้าเกิดว่าทำได้แล้วเนี่ยทุกอย่างมันจะเปลี่ยนโลกอย่างแน่นอนค่ะฟังดูเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องใหม่นะคะเพราะว่าเราได้ยินคำนี้มาประมาณสัก
ครับ อืม
สามสี่ ปีแล้วก็เป็นที่รู้จักกันจริงๆก็คือเสื้อเหลืองนาโน silver nano นะคะแต่ว่าถ้ามองไปรอบๆเนี่ยทุกอย่างเนี่ยเป็นนาโน
ครับ
เยอะเลยนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในธรรมชาติค่ะ สิ่งที่นักวิทยาศาสตร์พยายามทำวันนี้ก็คือการเลียนแบบธรรมชาติ
ต้องไปมองสิ่งมีชีวิตนะครับว่าสิ่งมีชีวิตเนี่ยไม่ว่าจะพืชหรือสัตว์นะครับจะตัวใหญ่อย่างช้างปลาวาฬหรือลงมาถึง มดลงมาจนถึงแบคทีเรียนะครับเนี่ยมีองค์ประกอบจาก อุปกรณ์นะครับตัวอุปกรณ์หรือตัวสิ่งที่เป็นองค์ประกอบของสิ่งมีชีวิตเล็กๆอันนั้นเนี่ย มันมีไซส์ขนาดนาโนทั้งนั้นนะครับผมขอยกตัวอย่างมดนะครับมดเป็นสิ่งมีชีวิตที่มนุษย์เนี่ยทึ่งที่ทึ่งมากนะครับเพราะว่าตัว มันมันเคยมีคำโวหารที่บอกว่ามดหนึ่งตัวไม่ใช่สิ่งมีชีวิตแต่เป็นมดหนึ่งทั้งรังที่เป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกับว่าตัวมดเนี่ยเมื่อมาประกอบกันเป็นหนึ่งรังแล้วเนี่ยเขาสามารถทำอะไรได้ซับซ้อนเหมือนกับสิ่งมีชีวิตตัวใหญ่ๆได้นะครับตั้งแต่การต่อสู้การหาอาหารอะไรต่างๆนะครับที่ถ้าเราไปมองแค่มดหนึ่งตัวเนี่ยความใฝ่ฝันของนักวิทยาศาสตร์คือทำยังไงอีกกี่ปีเราถึงจะ ผลิตอุปกรณ์ที่มีขนาดเท่ามดแล้วทำงานหรือมีความซับซ้อนมีความฉลาดเท่ากับมดหนึ่งตัวได้มีคนมีคนคิดไปละคิดไปถึงขนาดที่ว่าอาจจะเป็นร้อยปีด้วยซ้ำ
ผมนึกว่าตีนตุ๊กแกเนี่ยเราทึ่งมากเลยว่าทำไมมันเกาะฝาได้โดยมันไม่ตกลงมา
ใช่ค่ะ นั่นก็เป็นเพราะว่าใต้อุ้งตีนของมันเนี่ยจะมีขนขนาดเล็กเยอะมากเป็นล้านๆเส้นเลยกระจุกกันในระดับนาโนเลยนะคะ
ครับ อืม ครับ
แล้วก็ทำให้เจ้าตุ๊กแกเนี่ยสามารถที่จะไปแปะในที่ต่างๆได้โดยที่ไม่ ร่วงลงมาถึงแม้ว่ามีบางตัวเนี่ยอาจจะร่วงลงมาบ้างนะ
อืม
แต่ว่าเอาเป็นว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ร่วงลงมา
ครับ มันไม่มียางไม่มีกาวนะ
เขาไม่ได้ใช้กาวเขาไม่ได้ใช้สติกเกอร์นะคะ แต่เขาก็แปะอยู่แบบนั้นได้ เพราะฉะนั้นนักวิทยาศาสตร์เขาก็คิดค่ะว่าถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะผลิตแถบนะคะที่ไปเลียนแบบตรงเนี้ยไอ้ขนเล็กๆๆๆๆกระจุกตัวกันเนี่ยต่อไปแล้วก็อาจจะไม่ต้องใช้กาวก็ได้ไม่ต้องใช้สกอตเทปแต่ใช้แถบแปะเนี่ยก็แปะไปได้เหมือนกับตีนตุ๊กแกละค่ะ
หรือไม่ดูเขาบอกว่าน้ำกลิ้งบนใบบัวสังเกตไหมครับว่ามันกลิ้ง และบางทีมันไม่ได้ไป ซึมลงไปในใบบัว เหตุผลนั่นก็เพราะนาโนนี่แหละครับ
ตัวใบบัวเองเนี่ยพอน้ำตกลงมาปุ๊บน้ำจะกลิ้ง นะครับแล้วก็ไหลออกไปเลยนะครับนั่นก็คือตัวตัวใบบัวเนี่ย มีลักษณะพื้นผิวนะครับที่เป็นขรุขระในระดับนาโนนะครับพอน้ำพอน้ำตกลงมาเนี่ยน้ำน้ำจะไม่อยากจะแผ่บนใบใบบัวน้ำจะชอบที่อยากจะอยู่เป็นก้อนกลมนะครับพอพอน้ำกลิ้งเนี่ยก็จะกลิ้งไปเอาสิ่งสกปรกต่างๆที่อยู่บนใบบัวเนี่ยหลุดออกมาได้ก็มีคนคิดทำอย่างผมยกตัวอย่างอันหนึ่งก็คือกระจกที่ทำความสะอาดตัวเองได้ถ้าเรามองถ้าเรามองตึกในกรุงเทพมหานครเราเนี่ยเราจะเห็นว่าเวลาเราขับรถผ่านทางทางทางด่วนต่างๆเราเห็นว่า ตึกต่างๆหรือหรือกระจกเนี่ยมันจะค่อนข้างสกปรกมากแล้ว ปีหนึ่งอาจจะสักสองครั้งที่จะมีพนักงานขึ้นไปเสี่ยงชีวิตไปทำความสะอาดตรงนั้นนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยเราพยายามเลียนแบบธรรมชาติด้วยการสร้างกระจกที่สามารถทำความสะอาดตัวเองได้ก็คือเอาอนุภาคนาโนเนี่ยไปติดไว้คือไปฉาบเอาไว้ที่กระจกคล้ายๆกับลักษณะของใบบัว นะครับแล้วพอฝนตกลงมาเนี่ยฝนก็จะมาชะล้าง ชะล้างสิ่งสกปรกที่อยู่เนี่ยออกไปเองจริงๆแล้วตัวกระจกทำความสะอาดเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีขายออกแล้วนะ
นักวิทยาศาสตร์พอเห็นสิ่งเหล่านี้ เห็นตีนตุ๊กแกเห็นน้ำกลิ้งบนใบบัวเอาไปคิด เอาไปคิดว่าเอ๊ะมันประหลาดมากเลยธรรมชาติสร้างมันขึ้นมาด้วยการรวมตัวของจุดเล็กๆที่ตาเปล่ามองไม่เห็นแต่มันมีพลังมหาศาลก็เลยกลายมาเป็นนาโนเทคโนโลยี
ณ ปัจจุบันเนี่ยนะคะก็มีการแบ่งนาโนเทคโนโลยีออกเป็นสามแขนงกว้างๆนะคะ
ครับ
อย่างการรักษาโรคมะเร็งเนี่ยก็ต้องถือว่าอยู่ในสาขาของชีวภาพนาโนค่ะต่อไปเนี่ยเขาจะสามารถที่จะฉีดยาหรือว่าทานยาเข้าไปเนี่ย